ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับทางช่องอุดมคนรัษ์พระนะครับ ใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับศึกษาพระสมเด็จตามศรัทธานะครับในตอนศึกษาพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเรียนรู้ดูแบบเซียนนะครับจากนิตยสารเรียนรู้ดูแบบเซียนนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอนะครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะนะครับก็จะมีการนำเสนอทั้งหมด แปด พิมพ์ด้วยกันนะครับที่มีการรวบรวมไว้ในนิตยสารฉบับนี้นะครับ ก็จะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับได้ค่อยชมค่อยพิจารณาเนื้อหา ลักษณะ พุทธศิลป์รูปแบบ สภาพพระแต่ละองค์นะครับว่ามีความแตกต่างคล้ายคลึงกันอย่างไรนะนะครับ ในองค์นี้นะครับก็จะเป็นองค์ที่หนึ่งนะนะครับองค์ที่หนึ่งที่นำเสนอนะครับ หลักๆของการพิจารณาพระสมเด็จบางขุนพรหมนะนะครับ ก็จะมีด้วยกันหนึ่งนะครับคือเส้นซุ้มนะหนึ่งลักษณะการพิจารณาคือหนึ่งให้พิจารณาเส้นซุ้มนะครับสองพิจารณาพระเกศนะนะครับ สามนะครับพิจารณาพระพักตร์คือใบหน้านะครับ สี่ ให้พิจารณาพระอุระนะนะครับหรือหน้าอกนะนะครับ ห้าให้พิจารณาพระกรหรือวงแขนทั้งสองนะครับ หกนะพระเพลานะนะครับพระเพลาคือหน้าตักนะนะครับ เจ็ดฐานนะนะครับนะครับเจ็ดฐานหนึ่ง สอง สามฐานสามชั้น แปดเส้นขอบนะนะครับแปดเส้นขอบนะครับ เก้า สภาพพื้นผิว นะครับสภาพพื้นผิวอันนี้คือหลักการพิจารณาพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับมีจุดที่จะต้องพิจารณาอยู่เก้าจุดใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับมาร่วมพิจารณาพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่องค์ที่สองด้วยกันนะครับอย่าลืมนะครับหลักการพิจารณามีทั้งหมดอยู่เก้าจุดใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ครับร่วมพิจารณาพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่องค์ที่สามนะครับ ครับมาพิจารณาพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่องค์ที่สี่นะครับ ครับมาพิจารณาพระสมเด็จบางขุนพรหมองค์ที่ห้านะครับ ครับมาร่วมพิจารณาและชมพระสมเด็จบางขุนพรหมองค์ที่หกนะครับ ครับมาร่วมพิจารณาและชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่องค์ที่เจ็ดนะครับ ครับมาร่วมชมและพิจารณาพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่องค์สุดท้ายองค์ที่แปดนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่จนครบทั้งแปดพิมพ์นะทั้งแปดองค์นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับได้พิจารณาร่วมกันนะครับลักษณะของพื้นผิวของพระนะครับคาบกุ และที่สำคัญเลยนะครับหลักของการพิจารณาพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับใหญ่ๆด้วยกันก็มีอยู่เก้าจุดด้วยกันนะครับมีเส้นซุ้มมีพระเกศมีพระพักตร์มีพระอุระนะครับมีวงพระกรมีพระเพลาหน้าตักมีฐานสามชั้นมีขอบทั้งสองข้างนะครับและที่สำคัญเลยพื้นผิวขององค์พระนะก็จะมีความแตกต่างกันนะครับสำหรับการนำเสนอคลิปนี้นะครับก็จบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันต่อไปนะครับใน อี พี ที่สี่นะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ